สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาดูแผนการซื้อบ้านแบบผ่อนชำระ โดยตัวอย่างบ้านที่เราเลือกนะคะ มาจากโครงการนาราทาวน์ค่ะ จังหวัดระยอง ตั้งอยู่ที่นิคมพัฒนา 888 3 โครงการนาราทาวน์ ซอย 4 ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอนิคมพัฒนาค่ะ บ้านที่เราเลือกมานะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ราคา 2,790,000 บาทค่ะ วิธีการคิดดอกเบี้ยบ้านหรือว่าดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัย จะมีการคิดที่เรียกว่าลดต้นลดดอก หลักการคิดลดต้นลดดอกคิดง่ายๆแบบนี้ค่ะ ดอกเบี้ยที่เราจะจ่ายจะคิดตามเงินต้น ยกตัวอย่างเช่น เราไปกู้เงินมา 1 ล้านบาท ดอกเบี้ยจะคิดจากยอดเงินคงเหลือของเราคือ 1 ล้านบาท สมมุติว่าเราผ่อนไปสักพัก จนเงินต้นเหลือ 500,000 บาท ดอกเบี้ยจะคิดจากยอดหนี้คงเหลือของเราคือ 500,000 บาท สรุปก็คือ ถ้าเราเงินต้นเยอะ ดอกเบี้ยก็จะจ่ายเยอะ เงินต้นน้อย เราก็จะจ่ายน้อยประมาณนี้ค่ะ โดยปกติแล้วดอกเบี้ยบ้านจะมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วง 3 ปีแรก โดยปกติในทุกๆเดือน ธนาคารแห่งประเทศไทยจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคล และสินเชื่อที่อยู่อาศัยของแต่ละธนาคารไม่ว่าจะเป็น MLR MRR หรือ MOR เพื่อให้แต่ละธนาคารนำไปคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยในแต่ละรูปแบบสินเชื่อ ตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ย MRR คุณกต้องการขอสินเชื่อบ้านในวงเงินกู้ 2 ล้านบาท MRR 7% โดยธนาคารมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1 ปี อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 5% ต่อปี ปีที่ 2 MRR ลบ 0.25% การคำนวณดอกเบี้ยสำหรับปีที่ 1 อัตราดอกเบี้ยคงที่ 5% สามารถคำนวณตรงๆได้ทันที ดอกเบี้ยสำหรับปีที่ 1 เท่ากับ 2 ล้านคูณ 5% เท่ากับ 100,000 บาท คำนวณดอกเบี้ยสำหรับปีที่ 2 อัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 0.25% ให้นำ MRR 7% ลบ 0.25% เท่ากับ 6.75% ดอกเบี้ยสำหรับปีที่ 2 เท่ากับ 2 ล้านคูณ 6.75% เท่ากับ 135,000 บาท โดยเราได้เลือกธนาคารที่น่าสนใจมา 2 ธนาคารคือ ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปี 3.99 MRR อยู่ที่ 6.745% วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 100% ระยะเวลากู้ 30 ปี ธนาคารกรุงไทย อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปี 4.01 MRR อยู่ที่ 7.32% วงเงินกู้สูงสุด 100% ระยะเวลากู้ 30 ปี
ธนาคารออมสิน อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีเท่ากับ 3.99% ปีที่ 4 เป็นต้นไป MRR เท่ากับ 1.250% รูปแบบสินเชื่อที่น่าสนใจคือ สินเชื่อเคหะบ้านหลังแรก เป็นรูปแบบสินเชื่อที่ต้องการซื้อที่ดินเพื่อปลูกสร้างอาคาร หรือบ้านหรือห้องชุด ซื้อที่ดินที่มีอาคารของตนเองหรือคู่สมรสสร้างอยู่แล้ว หรือต่อเติมซ่อมแซมอาคารเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินหรือห้องชุดของตนเองหรือคู่สมรส จากสถาบันการเงินโดยผู้กู้สัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 70 ปี โดยให้วงเงินกู้สินเชื่อเคหะตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป สำหรับผู้ฝากเงินเพื่อเรียกของธนาคาร ยื่นกู้ภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2566 สินเชื่อบ้านคอนโดเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนมีรายได้แน่นอน อายุ 20 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 70 ปี ธนาคารกรุงไทย อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีเท่ากับ 4.01% ปีที่ 4 เป็นต้นไป MRR เท่ากับ 1.25 รูปแบบสินเชื่อที่น่าสนใจคือ สินเชื่อซื้อบ้านกรุงไทย โดยเป็นสินเชื่อสำหรับบ้านใหม่ พร้อมทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ โดยให้วงเงินกู้สูงสุด 100% ของราคาประเมิน ผู้กู้สามารถผ่อนได้นานสูงสุด 40 ปี สินเชื่อบ้านคอนโดนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการวงเงินกู้ 100% และดอกเบี้ยต่ำในปีแรก
ต่อไปเราจะมาวิเคราะห์กันว่า ถ้าจะกู้ซื้อบ้านในราคา 2,790,000 บาท จากทั้งสองธนาคารนั้น เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่
ธนาคารออมสิน ระยะสั้น 3 ปีแรก ใช้เงินต้นที่เรากู้มา 2,790,000 บาท โดยคิดดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ 3.99% เราจะต่อส่งธนาคารเดือนละ 13,303 บาท.81 สตางค์ เป็นระยะเวลา 3 ปี เงินต้น 153,736 บาท ดอกเบี้ย 325,200 บาท รวมเป็นเงินต้นและดอกเบี้ยทั้งหมด 478,936 บาท ปีที่ 4 เป็นต้นไป เราจะคิดจากเงินต้นที่เหลืออยู่คือ 2,636,264 บาท โดยคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 5.495% เราจะต่อส่งธนาคารเดือนละ 15,637 บาท เป็นระยะเวลา 27 ปี เงินต้น 2,636,264 บาท ดอกเบี้ย 2,430,011 บาท รวมเป็นเงินต้นและดอกเบี้ย 5,066,275 บาท รวมเงินต้นและดอกเบี้ยที่เราต้องให้ธนาคารระยะเวลา 30 ปีคือ 5,545,211 บาท ธนาคารกรุงไทย ระยะสั้น 3 ปีแรก ใช้เงินต้นที่เรากู้มา 2,790,000 บาท โดยคิดดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ 4.01% เราจะต่อส่งธนาคารเดือนละ 13,335.98 บาท เป็นระยะเวลา 3 ปี เงินต้น 153,235 บาท ดอกเบี้ย 326,861 บาท รวมเป็นเงินต้นและดอกเบี้ย 480,096 บาท ปีที่ 4 เป็นต้นไปเราจะคิดจากเงินต้นที่เหลืออยู่คือ 2,636,765 บาท โดยคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 6.07% เราจะต่อส่งธนาคารเดือนละ 16,568 บาท เป็นระยะเวลา 27 ปี เงินต้น 2,636,765 บาท ดอกเบี้ย 2,731,409 บาท รวมเป็นเงินต้นและดอกเบี้ย 5,368,174 บาท รวมเงินต้นและดอกเบี้ยที่เราต้องเสียให้ธนาคารระยะเวลา 30 ปีคือ 5,848,270 บาท
จะเห็นได้ว่าในช่วงต้นหรือช่วง 3 ปีแรก ราคาของดอกเบี้ยจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากหลาย ๆ ธนาคารจะเหมือนให้ช่วง 3 ปีแรกเป็นช่วงพิเศษ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาพิจารณา MRR ของแต่ละธนาคาร เนื่องจากต้นทุนของแต่ละธนาคารไม่เท่ากัน โดยต้นทุนที่เกี่ยวข้องของแต่ละธนาคารอาจจะขึ้นอยู่กับปริมาณเงินสำรอง จำนวนหนี้เสีย และสภาพคล่องของธนาคาร สรุปคือ ถ้าจะกู้ซื้อบ้านจะเลือกเป็นธนาคารออมสิน เพราะว่า ดอกเบี้ยถูกกว่า และเหมาะกับเราที่เพิ่งเรียนจบ และอยากได้บ้านหลังแรก